สวัสดีค่ะพบกับช่อง Orange Boon Eat and Tour นะคะ วันนี้จะมาให้พี่บูนกินข้าวให้ดูนะคะ มีอะไรบ้างอาหารประจำฤดูกาลตอนนี้ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรคะ
ปลานิลครับ
ปลานิลทอดตัวใหญ่มากนะทุกคนเนี่ย ใหญ่กว่าหน้า
ตัวละเท่าไหร่นะครึ่งโลได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะครึ่งโลได้
วันนี้ไปตลาดมาค่ะอันนี้ทอดของเก่าเมื่อวานนี่ค่ะทุกคน คั่วเอง นะคะวันนี้จะเป็นแทนนางเอกอยู่นี่สะเดาน้ำปลาหวาน ทุกคนอยากกินสะเดานะคะว่าจะกินได้ไหมไหนลองดูดิ ที่รักสองมือรูดสิคะ ไปเก็บสะเดาบ้านพี่ตะไคร้มานะคะที่นครนายกไม่ได้เดี๋ยวจะเก็บเป็นรูปให้เนาะแล้วก็ภาพเขาไม่มีวิดีโอ ลืมถ่ายค่ะสนุกจัดไปหน่อย แล้วก็อันนี้ก็เป็นห่อหมกทะเล ชิมแล้วบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ หลังบ้านจะรกๆนิดนึงนะคะ 1 2 3 4 ต้องมีคนถ่ายคนหนึ่ง เป็นตาแซ่บบอ อร่อยไหม ตักเยอะไปหวานเปล่าน้ำปลาหน่อย
เผ็ด
<laughs> กินพริกเป็นเม็ดเลยค่ะทุกคน เอากินไป ให้3 นาที ดิฉันก็จะกินไปด้วยถ่ายนางไปด้วยนะคะให้นางกินบ้าง
<laughs> ไม่ขมนะครับเพราะว่าตากน้ำเยอะ
เป็นปลาเดามันใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ตากน้ำไอ้นี่มันเยอะ
ฮะ
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยขม
ไม่อาจจะเป็นสะเดามันต้นนะเห็นพี่อ้อยบอก
อืม
เดี๋ยวสักเดือนเมษาเราก็จะไปเก็บมะม่วงบ้านเขานะคะ มะม่วงมันออกดอก6 ต้น10 กว่าต้นกินไม่หมดหรอก โยนเป็นให้อาหารไก่อะค่ะ <laughs> ค่อยๆ ชามที่ฉันถ่ายไม่ได้นะคะมีน้ำพริกกะปิคลุกไว้ จริงๆอยากจะเปลี่ยนแนวการกินบ้างเนอะ กินข้าวคลุกอะ คนอื่นเขากินข้าวเป็นอาหารใช่ปะเรากินข้าวคลุกเป็นถ้วยอะเราก็นั่งกินโชว์
ข้าวคลุก
หมูทอดที่รักเบาๆดิอย่าหนักเครื่องหูที่ทุกคนตักหอมที่หมดจานเลยค่ะ ปกตินางไม่ค่อยนางบอกนางไม่กิน อันนี้จะสั่งตำข้าวโพดกุ้งสดให้คนทำไม่มาดิฉันยืนรออยู่ครึ่งชั่วโมงป้าก็ไม่บอก
ร้านปิดนะครับ
ช่วงโควิดต้องซื้อรีบไปเราจะไปยืนรอไม่ได้ คือไม่ทานปลาดุกนะคะบนไว้ก็เลยจำเป็นต้องกินปลาอย่างอื่น อร่อยไหมคะที่รัก
อร่อยครับ
ให้ดูบุญกินบุญน่าจะกินอร่อยกว่าส้ม จะใช้เธอเปิดน้ำก็ไม่ได้แล้วเพราะมือเธอเปิด ระวังติดคอ จริงๆแล้วมันก็เข้ากับปลาดุกที่สุดแล้วเนาะ ดิฉันจะวางนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะเปิดน้ำทาน ได้นี่นะ คลิปนี้เป็นของคุณบูนนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่เท่าหน้าเลยทุกคน เอาหน้ามาสิที่รัก เอาหน้ามาสิโอ้โห ให้ดูคุณบูนกินนะคะ ของก้านสะเดา ชัดมาก เดี๋ยวอยู่ดีๆคุณบูนปากแดงฉันเปลี่ยนเป็นปกติให้ก่อนนะ เดี๋ยวปากชีจะแดงขึ้นมา อันนี้นะคะเป็น สะเดาน้ำปลาหวานนะคะ ปลา กล้องไม่จับโฟกัสสะเดานี่ปีนมานะคะ เดี๋ยวมีภาพให้ดูตอนไปปีนนะคะ ไปบ้านพี่ชายนะคะเป็นบ้านเก่าที่เราเคยอยู่เนาะนครนายก อันนี้ที่ฉันทอดเอง เครื่องเคียง อุ้ยร่วงแล้วจ้ะแม่จ๋า เครื่องเคียงทอดเองหอมพริกทอดเผ็ดแล้วที่รักกินทีละหน่อยสิคะ พริกอะค่ะที่กินเป็นเม็ดไม่ได้ค่ะเผ็ดตายเลย จะโชว์เหนือครับโชว์เหนือ <laughs> มีคนเผ็ดนะคะท่านผู้ชม นี่ดูการกินของเขา คนที่จะผอม แซ่บไหมคะ ของป้าหวานนะท่านผู้ชม ทำเองค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะใส่น้ำปลา เดือดแล้วถึงใส่น้ำปลาแล้วก็ กระเทียมเจียวค่ะไอหอมเจียว หอมเจียว ปลาเราเป็นปลาอันนี้แทนค่ะที่รักกินให้หมดตัวเลยก็ได้ มีประโยชน์ สะเดามัน สะเดาไม่ขม อร่อยมาก แต่พริกเผ็ดมากนะคะ โหถ้าเปิดมือนะเด็ดมากที่รัก อ๋อที่เผ็ดเพราะว่าดิฉันเอาข้าวคลุกน้ำพริกไปแล้วด้วย อ๋อ อันนี้ให้ดูพี่บูลกินนะคะ จริงๆเราบางคนกินกับอะไรก็อร่อย ชอบมากเลย ปลาดาวมีฤทธิ์เป็นโหประโยชน์เยอะมากนะทุกคนมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายด้วยนะ ฆ่าพยาธิด้วยค่ะที่รัก นี่ก็เป็นยาฆ่าพยาธิชั้นดีหนึ่งอย่าง มีคนซื้อทุกคนได้ยินไหมคะ อร่อยมาก มันเข้ากันได้ยังไงคนคิดเก่งมากเลยเนาะ ดักว่าปะ มันดูเหมือนน่าจะเลี่ยนเนาะมันกลับอร่อยอะ ปลาดุกอะมันจะมีรสอยู่รสนึงเป็นรสแบบ character ของมันอะเนาะ
อือฮึ
มันเลยอร่อยไง อันอื่นกินก็ไม่เหมือน ว่าจะทานกับปลาทูนะคะยังไม่มีร้านไหนทอด ก็เลย มีปลานิลกับปลาทับทิม ผมว่าปลานิลเนื้ออร่อยกว่า ปลาทับทิมเนื้อมันจืด มีห่อหมกปูห่อหมกกุ้ง นะคะ เข้าปากแล้วครับ ต่อนะคะ เห็นไหมคะทุกคน จะไม่เห็นการกินค่ะ เป็นคนชอบทานข้าวในถ้วยนะคะ เด็กบ้านนอก โอ้อร่อยมากอะค่ะ นี่นะคะเนื้อปลาทุกคน พี่บูลกินฟินมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ กินจนตัวบวมและยอดยังไม่ขึ้น อร่อยมาก เราจะสู้ต่อไปเพราะว่า ต้มอาจจะลงแต่ไม่ลง ลงติดกันเสร็จแล้วก็หายไป2 เดือน สะเดายั่วๆค่ะ ส้มจะบอกว่าตอนนั้นอะ มีอยู่ช่วงมันทำงานแล้วก็เครียดมาก แล้วก็นอนพักผ่อนไม่เพียงพอเลือดออกจมูกออก ทุกจุดที่ออกได้ ก็ลดข้าวค่ะแล้วก็ทานสะเดากับอาหาร แล้วก็ผักกับอาหาร ดีขึ้น หายเลยทุกคน ของผักที่มีรสขมทุกชนิด มีประโยชน์นะคะ เป็นคนไม่ชอบกินผักแต่ก็อดทนกินจนได้เพราะว่าไม่อยากตายอยากมีชีวิตอยู่ แล้วก็คนที่อายุเยอะขึ้นอาจจะกินขมได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าลิ้นเราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะคะลิ้นมันจะด้านนะไม่เหมือนเด็กมันจะรับรสง่ายกว่าผู้ใหญ่ ถ้าคนแก่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะว่ากินยาเบาหวานความดันลิ้นมันไม่รับรสขมไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วค่ะ ลิ้นชา คงจะกินได้ไม่อร่อยค่ะพี่บูน พี่บูนซื้ออยู่ข้างๆ เราไปเที่ยวนครนายกกันมา เราก็ลืมถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้เป็นรูปกับดูท้องนาเล็กๆน้อยๆนะคะ สักหนึ่งคลิป เสียดายมากลืม มัวจะทำกิจกรรมเข้าจังหวะ <laughs> กิจกรรมเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้ยอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ
เติมไป เพิ่ม พี่แค่เปิดเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ ปิดก่อน ผมถ่ายวิดีโอ มีคนไม่รู้เรื่องหนึ่งอัตราแล้วนะคะ ได้ยินเสียงหมาเห่าปะคะทุกคน <laughs> นั่น ให้จบคลิปนี้สัก15 นาทีนะคะทุกคน
กินสะเดามันจะเหลือครับ
ไม่ใช่สะเดาอะค่ะที่รักทานเผ็ด กินเผ็ด แหลกเผ็ดอะค่ะที่รัก แหลกเผ็ด กินไอติมไหมวันเนี้ย แก้เผ็ดหรือเปล่า เฮ้อ มีเด็กอยากกินไอติมนะคะ เด็กจะลดน้ำหนักเปลี่ยนเสื้อมา3ไซส์นะคะ บางคนดูบูนคลิปแรกๆมาดูบูนคลิปนี้ เอ้ยใช่หรือเปล่า
แข็ง
น่าจะ120โลแล้วมั้งคะเนี่ย ดิฉันก็ขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้านะคะ เพราะมันได้เปลี่ยนมาแล้ว รอบนึง มันก็กินเล่น ฟินมากทุกคน พริกนะคะที่เห็น